สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิศานาฏ แก้วหิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ได้รับรางวัลคนดีศรีจังหวัดหนองคาย ประเภทเด็กและเยาวชน ประจำปีงบประมาณ 2567 ในด้านการดำรงตนตามหลัก 5 ประการ ได้แก่ ด้านพอเพียง ดิฉันได้ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเข้าร่วมการอบรมในโครงการต้นกล้าความดีตามวิถีพอเพียงของยุวทูตความดี ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และนำมาเผยแพร่ด้วยการเป็นวิทยากร ให้ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ ด้านวินัย ดิฉันให้ความสำคัญในเรื่องของระเบียบวินัยและความรับผิดชอบ โดยการบริหารจัดการเวลาทั้งเรื่องเรียนและกิจกรรม ส่งผลให้ได้รับรางวัล นักเรียนผู้มีผลการเรียนดีเด่น เกียรตินิยมอันดับหนึ่งทุกปีการศึกษา และได้รับความไว้วางใจจากนักเรียนในโรงเรียนให้ดำรงตำแหน่ง รองประธานสภานักเรียนปีการศึกษา 2566 ค่ะ ด้านสุจริต จากการได้อบรมในกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้ดิฉันเกิดความตั้งมั่น ที่จะดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และเป็นแกนนำเยาวชนในการทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยความบริสุทธิ์ใจค่ะ ด้านจิตอาสา ดิฉันได้เข้าร่วมการฝึกอบรม หลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 2 รุ่นที่ 4/67 เข้าร่วมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร เข้าร่วมจิตอาสาเฉพาะกิจ และร่วมทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ทั้งในและนอกโรงเรียน ด้านกตัญญู ดิฉันมีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาและครูบาอาจารย์ รู้จักเคารพต่อผู้หลักผู้ใหญ่ และเมื่อมีโอกาสก็จะตอบแทนต่อผู้มีพระคุณเสมอค่ะ ดิฉันได้ถ่ายทอดความดีต่อบุคคลอื่นๆและสังคม โดยการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในโรงเรียน เป็นแกนนำเยาวชนในการทำจิตอาสา เป็นแกนนำเยาวชนในการทำกิจกรรม และถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับสังคม ซึ่งสิ่งที่ดิฉันได้ปฏิบัติมา ส่งผลให้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักเรียนทุนพระราชทาน มทส รุ่นที่ 14 รางวัลเยาวชนดีเด่นจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และรางวัลคนดีศรีจังหวัดค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง การที่ได้รับรางวัลนี้ถือเป็นหนึ่งในรางวัลที่จะเป็นแรงผลักดันให้ดิฉันทำความดีต่อไป และหวังว่าดิฉันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ในการปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคมสืบไปค่ะ